สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะครับพี่ได้รับตัวรุ่น
ครับ
Wildtrak ขับสองนะครับผมอ่ามาทำความรู้จักพี่นิดนึงนะครับผมพี่ชื่อพี่อะไรครับผม
ครับ ชื่ออนุสรณ์ครับ
พี่อนุสรณ์นะครับผมพี่อนุสรณ์อยู่ที่ไหนเอ่ยครับพี่
ครับ นครปฐมครับ
อยู่นครปฐมนะครับพี่อนุสรณ์เจอผมช่องทางไหนเอ่ยครับพี่
ผมดูใน Facebook ครับ
อยู่ใน Facebook นะครับผมแล้วก็
ครับ
อ่าขับรถไปที่โชว์รูมนะครับผม
ครับ
แล้วก็มาเจอที่โชว์รูมนะแล้วก็มาจองที่โชว์รูมนะครับพี่นะ
ครับ
เป็นไงพี่แต่งรถโอเคไหมครับพี่
โอเคครับ ถูกใจมากเลยครับ
นะครับผม
ครับ
ก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็คือลูกค้าโอนเข้าบัญชีบริษัทหมดเลยนะพี่เนาะ
ครับผมใช่ครับ
ไม่ได้โอนให้เซลล์เลยก็คือไว้ใจได้นะครับพี่
ครับ ครับผม ครับ
ครับผมกับรุ่น Wildtrak ขับสองยังไงผมขอบคุณพี่มากนะครับผมที่ไว้ใจให้ผมดูแลนะครับผมขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ ไปครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้ครับผมจะพามาชมอีกหนึ่งคันนะครับผมกับคันนี้ฮะ ลูกค้าเอารถเก่ามา turn ด้วยนะ แล้วก็รับรถใหม่กลับไปกับคันนี้ครับผมลูกค้าอยู่ที่นครปฐมนะครับสำหรับพี่ คนนี้นะครับผมนี่ฮะ อ่านี่ฮะแล้วคันนี้เนี่ยตัดลายสติกเกอร์แบบสวยๆด้วยนะครับผมผมพาไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับผมไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมกับคันนี้ฮะนี่เลยครับผมคันนี้ครับผมเป็นรุ่น Wildtrak ขับสองนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผมตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak ขับสองนะครับผมกับตัวนี้นะเดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผมตัวนี้นะเขาเรียกว่าชุดแต่ง Wide Body หน้า Hummer นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับผม อันดับแรกนะตัวนี้จะเป็น Wide Body ของเขาจะโป่งขึ้นมากับตัวรถเห็นไหมครับผมนี่นะประมาณสามนิ้วนะครับผมนี่ฮะประมาณสามนิ้วนะ แล้วก็ส่วนของตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยปกติข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของอ่ากันชนที่เป็นแบบว่าเป็นงาน เอ บี เอส เนาะแต่ตัวนี้เนี่ยมาเป็นในส่วนของงาน Hummer ก็คือจะใส่เป็นกันชนเหล็กนะครับผม อ่าเลยอาจจะต้องรอนานนิดนึงนะครับถ้าเกิดสั่งชุดแบบนี้นะครับผม นี่ฮะตัวนี้เป็นงาน Wide body หน้า Hummer นะครับผมนี่เลย โอ้โหแล้วก็พร้อมนี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับผมเป็น FORD สีดำนะครับผมขอบสีแดงสวยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับไฟหรี่สามจุดตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นแถวยาวหรือว่าเป็นแบบจุดแบบนี้หรือว่าสีขาวหรือสีส้มนะครับผม นี่ฮะตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับผมนะฮะแล้วก็มาถึงด้านข้างแบบนี้นะครับผมงานกันชนตัวนี้เป็นงาน Hummer นะครับผมมาพร้อมกับนี่ฮะ ห่วงโอเมก้าสีแดงสวยๆนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็การแข้งตัวนี้นะครับผม มาในชุดอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะมาในส่วนของไฟ double light นะฮะ double light คืออะไร ก็คือจะมีไฟหรี่ด้วยแล้วก็ไฟสปอตไลท์ในตัวแบบนี้ด้วยนะครับผมนะฮะก็เลยเรียก double light นะจะมีโคมตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมเราไม่ได้เปิดนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะถ้าเปิดไฟสปอตไลท์ตัวนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับผม นี่นะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับผมเป็นสกู๊ปอย่างนี้เขาเรียกว่าทรงฟิตนะฮะ สกู๊ปแบบนี้เขาเรียกว่าทรงฟิตนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้ทรงฟิตเสร็จแล้วก็เป็นดำด้านตัดกับดำเงาเนาะแล้วก็มาในส่วนของตัวนี้จะมีม้าสีแดงตัวเดียว นะฮะแต่ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะอ่าเป็นม้าก็ได้หรือเป็นรูปแรดก็ได้หรือเป็นรูปกระทิงนะคราวที่แล้วที่ผมทำเป็นรูปกระทิงนะครับผม นะฮะได้หมดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ มาถึงด้านข้างนะครับผมสำหรับด้านข้างตัวนี้นะฮะนี่เลย ตัวนี้นะครับผมยกสองนิ้วนะครับใส่มาในชุดของปีกนก Profender แล้วก็โช้ค Profender สามารถ ปรับขึ้นลงได้ครับผมตัวโช้คตัวนี้นะแกนยี่สิบนะครับผมตัวนี้เป็นแกนยี่สิบสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้ครับล้อ Galaxy นะครับผมล้อ Galaxy นะเป็นล้อ Galaxy Off Road นะครับผมเป็นดำแดงแบบนี้นะฮะ หล่อๆแบบนี้นะครับใส่ยางขอบยี่สิบนะครับผมสองแปดห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะครับ นี่ฮะดูล้อสวยๆ นี่นะครับผม อ่า แล้วก็มาถึงด้านข้างครับผมด้านข้างของเขา คันนี้นะครับผม wide body ของเขาเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นตรงนี้นะฮะเป็นเหมือนเป็นครีบฉลามขึ้นมานะครับผมแล้วก็พร้อมกับด้านล่างด้านข้างของตัวรถนะครับผมคันนี้ลูกค้านะฮะ ก็คือ ขอ request มาเลยว่าขอเป็นสไตล์ลิเวอร์พูลอย่างนี้ได้ไหมนะครับผมได้หมดนะฮะจะเป็นลิเวอร์พูลแมนยูหรือเชลซีได้หมดหรือจะเป็นชื่อห้างร้านหรือว่าจะเป็นชื่อเราเองนะครับผมออกแบบให้ได้เลยผมก็จะ ช่วยออกแบบในระดับหนึ่งแล้วก็จะส่งให้ลูกค้าดูนะครับผมว่าแบบนี้ชอบไหมนะครับผมแล้วก็ทำการลงมือติดตั้งได้เลยนะครับผมแบบนี้นะฮะโอ้โหลิเวอร์พูล ดำกับแดงตัดกันมากนะครับผมลูกค้าพอใจมากนะครับแล้วก็คันนี้นะครับผมมาในส่วนของติดตั้งในส่วนของอ่า คิ้วกันสาดมาเรียบร้อยนะครับผมจากโรงงานนะ ส่วน roll bar ตัวนี้นะผม roll bar ตัวนี้นะ roll bar ตัวนี้เนี่ย ใช้งานได้จริงเลยเพราะตัวนี้เจาะกับตัวรถมา เพราะว่าตัวนี้เนี่ยในส่วนของ Wildtrak นะครับผมในส่วนของ Wildtrak ของเขาจะเจาะตัวรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับผมตัวนี้นะฮะจะมาในส่วนของงาน sport bar ตัวนี้ก็มาจากโรงงานเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัว sport bar แบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับผม ด้านข้างของเขาเนี่ย จะเป็น wide body นะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะเห็นชุด wide body ของเขาไหม จะมาตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับผม wide body นะแล้วก็ไปถึงด้านหลังเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะพร้อมคิ้วล้อสไตล์ Raptor นะครับผมถ้าเป็น wide body จะเป็นคิ้วล้อสไตล์ Raptor นะครับผมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ดูด้านหลังของเขาโอ้โหเป็นไงครับไฟท้ายเป็นรูปผีเสื้อนะลูกค้า request มาแล้วก็รอของนานมากนะครับสำหรับตัวนี้นะผมก็ยังพอหามาได้นะสำหรับไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับผมเป็นไงฮะดูแบบ ดูมีมิติแล้วก็แบบดูหรูหรามากนะครับผม แฟนคุณลูกค้าบอก request มานะบอกคุณ Eddy ต้องหาให้ได้นะครับผมก็พยายามหาให้จนได้นะครับสำหรับแบบนี้นะครับอ่า นะฮะส่วนว่าเห็นได้ตัว J นะครับผมตัวอย่างนี้ไม่ค่อยมีคนใส่เท่าไหร่นะฮะเราก็หาให้จนได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับผม FORD ขนาดใหญ่สีดำแบบนี้นะครับผม FORD ขนาดใหญ่สีดำพร้อมขอบสีแดงนะครับผมแบบนี้เลยหล่อๆนะครับตัวนี้เนี่ยกล้องถอยหลังเขาก็ยังอยู่ที่เดิมนะเห็นไหมกล้องถอยหลังเขายังอยู่ที่เดิมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายอ่ะผมพาชมด้านท้ายเนาะตัวนี้ด้านท้ายมาในชุดของกันชนท้ายเป็นงาน Hamer นะครับผมเป็นงาน Hamer พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงยังอยู่เหมือนเดิมครับผมห่วงโอเมก้าสีแดงยังอยู่เหมือนเดิมนะแบบนี้นะครับผมแล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะฮะยังใช้งานได้ปกตินะเซ็นเซอร์ถอยต่างๆพร้อมกล้องมองหลังติดตั้ง มาอยู่แล้วจากโรงงานนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในบ้างดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมมาก็คือในส่วนของ รอบมือเปิดแบบนี้นะครับผมผมพาไปชมเนาะส่วนด้านในของเขา Wildtrak นะฮะ ก็คือจะเป็นเบาะสีดำส้มแบบนี้นะครับผมเบาะสีดำส้มแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่เลย อ่านะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแผงแดชบอร์ดของเขาจะเป็นแบบ แบบ soft case นะครับผมแบบ soft soft นะ อ่าตัวนี้กดนุ่มมากนะครับผมสำหรับตัวตัว Wildtrak นะฮะแล้วก็พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะฮะพวงมาลัยแบบ multifunction เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะหน้าจอของเขาจะเป็น Sync สามนะครับผมสามารถเชื่อมต่อ โทรศัพท์มือถือได้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมี Navigator ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วก็แอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นแยกได้ซ้ายขวานะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี เอ้ย สองพัน ซีซี ขอโทษที สองพัน ซีซี สองร้อย เอ้ย หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ขอโทษทีฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์ สิบ speed นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมทำงานร่วมกับเกียร์ สิบ speed นะครับตัวนี้ รับประกันเลยทีเดียวนะครับผมเกียร์นะไม่ต้องกลัวแสนห้านะฮะใส่ไปยาวๆแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของการลื่นไถลให้มาเรียบร้อยแล้วก็ดัด diff lock นะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์หน้านะครับผมสำหรับตรงนี้นะเซ็นเซอร์หน้าจัดมาให้หมดเต็มแล้วสำหรับคันนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายก็เป็นพวกอ่าในส่วนของ เมนูต่างๆนะผมเมนูต่างๆเนาะครับผม แล้วก็ในส่วนของ นี่ฮะเขาเตือนเมื่อกี้นะครับผมว่าให้ปิดประตูเนาะแล้วก็ในส่วนของด้านขวาก็เป็นพวก cruise control แล้วก็เมนูต่างๆที่หน้าจอนะครับผม ก็คือหน้าจอทั้งหมดนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ด้านข้างนะครับผมก็มีพับกระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ไฟปัดน้ำฝนออโต้นะเออแล้วก็น้ำฝนออโต้แล้วก็ไฟหน้าออโต้แล้วก็ตรงนี้นะครับผม เวลาไฟเรา ไปแยงตาคนข้างหน้าก็สามารถบิดปรับลูกแก้วได้ตรงนี้นะครับผมสามารถบิดปรับได้ตรงนี้ได้เลยนะฮะมีทั้งหมดสี่ระดับนะครับผมสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะ อ่าเป็นไงโอ้โหหรูหรามากสำหรับคันนี้นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับรถ Wildtrak หล่อๆแบบนี้นะครับผมกับผม Eddy Ford นะครับผม เป็นไงบ้างครับหล่อไหมฮะสำหรับคันนี้นะครับผมก็ รอรถลูกค้ามารับนะฮะก็คือวันอาทิตย์นี้นะครับผม ก็ลูกค้าอยู่นครปฐมนะแล้วก็มา turn รถเก่าด้วยนะครับผมเอารถเก่ามาจอดแล้วก็ขับรถใหม่กลับไปนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม แต่งหล่อๆแบบนี้ที่นี้ที่เดียวกับผม Eddy Ford นะครับผมอยากให้ผมรีวิวแบบไหนแต่งแบบไหนทักแชทหรือสอบถามมาหรือว่าลูกค้ามีรถหรูแล้วนะครับผมแล้วก็อยากจะแต่งรถโทรมาสอบถามได้นะครับผมว่าคุณ Eddy รถผมเนี่ยใส่แม็กขอบยี่สิบแล้วก็ ใส่ลบแบบนี้ใส่ยางแบบนี้เนี่ยเอ่อใส่ได้ไหมติดซุ้มไหมสอบถามได้นะครับผมไม่มีปัญหาเนาะสำหรับผม Eddy นะฮะก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้นี่ก็เป็นช่อง Eddy Ford นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น Eddy Number One นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะฮะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมยังไงผมยินดีให้บริการอยู่แล้วนะครับผมกับ รถหล่อๆแบบนี้ที่โชว์รูมของเรานะครับผมกับผม Eddy Ford นะฮะขอบคุณมากจริงนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันครับขอบคุณครับ